สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ Pupe Signature ค่ะสำหรับคลิปนี้นะปูเป้จะมาบอกวิธีดีๆนะคะ ในการเก็บเงินที่ไม่เครียดเกินไปแล้วก็ไม่ ไม่กดดันตัวเองมากเกินไปนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้ของปูเป้เป็นคลิปแรกนะคะรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปูเป้ในการทำคลิปด้วยนะ ปูเป้ทำทำคลิปไม่ค่อยต่อเนื่องนะคะเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งหนีปูเป้ไปไหนนะรบกวนช่วยดูคลิปปูเป้ให้หน่อยนะคะเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ปูเป้ทำคลิป ดีๆนะคะเพื่อมาบอก ให้กับเพื่อนๆเป็นประสบการณ์และสิ่งที่ปูเป้ได้ ได้รู้และได้สั่งสมมาแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อมาฝากเพื่อนๆนะคะ สำหรับใครที่ต้องการที่จะเก็บเงินนะคะ ไม่ว่าจะเก็บเงินเพื่อสร้างอนาคตเก็บเงินเพื่อปลดหนี้ปลดสินเก็บเงินเพื่อเป็นการศึกษาบุตรนะคะปูเป้มีเคล็ดลับดีๆนะคะสองวิธีนะคะที่ปูเป้ได้ นำมาปรับใช้ในการเก็บเงิน หนึ่งแสนบาทนะคะแรกในชีวิตนั้นปูเป้ทำอย่างไรนะอันนี้ก็เป็นความรู้ดีๆนะคะแต่สำหรับใครที่เคยทำแล้วก็มาฟังเพื่อความบันเทิงกันแล้วกันนะ ปูเป้จะได้ หาแนวทางใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้อีกนะคะ อันดับแรกเลยก็คือเก็บเงิน ตามกำตามเป้าหมายเป็นสัปดาห์นะคะอย่างเช่นเพื่อนๆนะคะต้องการที่จะเก็บเงินหนึ่งปี หนึ่งปีนั้นได้เท่ากับ ประมาณ หนึ่งแสนบาทนะคะ หนึ่งแสนบาทต่อปี ให้ให้เพื่อนๆเก็บทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ เพื่อนๆอาจจะตั้งเป้าไว้ว่าสัปดาห์นี้ เก็บ หนึ่งพัน สัปดาห์ต่อไป หนึ่งพันห้าร้อย สัปดาห์ต่อไป เก้าร้อย อะไรแบบนี้นะคะให้เขียนเป็นตารางตารางตารางไว้เป็นอ่าเป็นเป็นห้าสิบสอง ห้าสิบสองช่องนะคะก็เท่ากับว่าเป็นห้าสิบสอง ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง สัปดาห์เท่ากับหนึ่งปีนะคะตามตัวอย่างตรงนี้นะที่ปูเป้แปะไว้ให้นะคะก็ เพื่อนๆก็จะได้จำนวนเงินตามที่เพื่อนๆต้องการเพื่อนๆสามารถที่จะมา adapt ได้นะว่าปีหนึ่งอ่ะเพื่อนๆอยากจะได้สักเท่าไหร่อย่างบางคนอาจจะอยากเก็บ เจ็ดหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะเอาไป adapt apply ใช้กันได้ตามสะดวกของเพื่อนๆเลยนะคะ ข้อที่สองก็คือการที่ว่าเพื่อนๆนั้นอยากจะซื้อทองเก็บเอาไว้ใช่ไหมคะ ปูเป้มีวิธีแนะนำเพื่อนๆนะ แต่เพื่อนๆอาจจะ อืมเลือกเลือกลายไม่ค่อยได้สักหน่อยนะคะ ก็คือว่าปูเป้แนะนำให้ไปซื้อทองที่หลุดจำนำตามโรงรับจำนำนะคะเพื่อนๆ การซื้อทองที่โรงรับจำนำนั้นนะคะ จะทำให้เพื่อนๆไม่ต้องเสียค่ากำเหน็จเลย แต่ลวดลายของทองคำนั้นนะจะไม่ค่อยถูกใจเพื่อนๆ และไซส์ของแหวนอาจจะไม่ได้ตามขนาดที่เพื่อนๆต้องการ เพื่อนๆอาจจะซื้อพวกสร้อยข้อมือสร้อยทอง อะไรแบบนี้แทนแหวนก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ไม่มีค่ากำเหน็จแน่นอนค่ะ และก็สามารถขายได้อีกในอนาคต เพราะว่าทองคำอ่ะมันสามารถเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆได้นั่นเอง แต่ถ้าหากว่าเราซื้อทองคำที่เราชอบลวดลายที่เราชอบนั้นนะคะ เราจะเสียค่ากำเหน็จนะคะเพื่อนๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเคล็ดลับสองเคล็ดลับนี้ที่ปูเป้ได้นำมาเสนอเพื่อนๆนะ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้คนรู้จักหรือเพื่อนๆของเพื่อนนั้นได้ทราบและก็รู้จักวิธีการออมนี้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปูเป้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ปูเป้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย